นะครับ ไหลครับโอ้โห แหมง้างไหลตะกลูดเลยโอ้ไหลที่ตะแดงมาเลยแหม ง้างไหลตะกบังชันนะแปะมันเพชรเกษมเนี่ยเอามาเอา ไหลเต็มเต็มแล้วนะ
ไห ลพี่เสือครับเต็มแล้วครับไหลเข้าไป3 ลูกแล้วเอา
โอ้โห โอ้ไหลอย่างกับหมอนหนุนอย่างกับแมวหนุนเนี่ยเอาแล้วเก็บ
เล่นโค้งเล่นโค้ง
เอาเลยมาพี่เสือใจเย็นเดี๋ยววันนี้ถ้าขวดเนี่ยนะ นะถ้ามาแล้วไม่ได้กินถือไม่ใช่ตะลันเอาเถอะ เอาพี่เสือเลย เอาอีกลูกเต็มนะพี่เสือ เอาพี่โจน มันไปไม่ถึงแต่มันยึดแล้ว หน้าเท้าไปครับ มาครับคุณน้อย นกให้ดีก็คุณน้อยมาก็แหม่เอ้ยคณะลงตุ่มโนไม่มาหามาคณะแก่ๆแล้วมาจังมาลมเนี่ยเอาโถ่เอ้ยปล่อยตกก็ดีแล้วมาเตะเข้าปากเพื่ออะไรวะ หมวดตัวนี้เพี้ยนจริงๆเลยอ่ะ แล้วงั้นนลินจ๋า ตีทอไปก่อนยกให้ดียกให้ดี21 นาทีผ่านตอนนี้หม้อหุงข้าวนะครับมาแล้ว FC เรามาแล้ว
คะแนนตอนนี้ 1-2-4 ครับเวลาผ่านไปแล้ว 21 นาที
หม้อหุงข้าว40 บาทเก้าอี้หยิบไปได้เลยครับหม้อหุงข้าวเราเปิดในรอบแรกนะครับ เอาตอนนี้ละคุณน้อยซองไว้10เอาเถอะครับ ตีจะ10มาคุณรอลุ้นเบอร์6อย่างนี้จะผ่านไหมวะเนี่ยรถจะผ่านไว้เกษตรไหมวะเอาปึ๊บไป ตีตาเข้าไป มาเกตพอนึกถึงต้อยเพชรเกษมเนี่ยจะลงไปถีบแล้วมันเขี้ยวแล้วมั้งเอ๋ย
ครับ
เอาครับมาตอนนี้ไม่เตะแล้วหันเป็นยูทูบเบอร์ เอาแล้วครับ
ครับสำหรับ
มาตอนนี้จำหน่ายรถมือหนึ่งมือสอง
ตะกร้อลอดห่วงนะครับ ตะกร้อลอดห่วงงานประจำปี
ครับ มันมีรถผีเหรอวะต้อย
วัดม่วงก็
มีนะ รถที่กระชนเนี่ยนะมันก็เก็บไฟเข้ามา
มี ด้วยกัน4คณะนะครับ
ศีรษะก็ 10
คณะแรกเริ่มเวลา 17 นาฬิกาครับ
ไล่ไว้ครับใจเย็นหนูนะโม
ไล่ไปจนถึง 2 ทุ่มประมาณ2
ผมว่ากองข้าว
ทุ่มครึ่งนะครับของอ้าว
โธ่ มัน สบายละไปแล้วกูผ่านแล้ว
เข้าแล้วครับ หัวหน้าหมูศีรษะ10 คะแนนเอาแล้ว
กูผ่านสนอพระเกษมแล้ว ไปทีนี้ละยาวแล้วมึงเอ๋ย
คราวนี้แหละครับติดเครื่องแล้วครับ
ยาวละสอกเข้าไป
คะแนนตอนนี้
ทีนี้จะใครจะเตะไงช่างมันเถอะหัวหน้ากูเข้าแล้ว
1-3-4 ครับ
ปักเข้าไป นี่ นี่ เอาละวะตอนนี้ครบชุดแม่สงสารไอ้ลบนี่เลยอ่ะเอ้ย
เวลาการแข่งขันผ่านไปแล้วครับ 24 นาที
ตกนานไม่มาดันมาวันนี้เอาดูวะ
เข้าหมดทุกคนแล้วนะครับคณะเกตพลอยไม่มีใครผีแล้วครับเข้าหมดทุกคนแล้วครับ
เอาตีตาก็ทิพ หยุดให้คณะคณะระวังลงไว้เอาละนี่ละ
เอาละครับคราวนี้ครับเล่นสบายๆแล้วครับ
เอาละมาคณะนี้ต่างคนและคณะนี้ก็ว่ากันไม่ได้ด้วยครับ
ไม่มีใครเก่งแล้วครับ เข้ากันหมดทุกคนแล้วครับ
รุ่นใกล้เคียงกันมา พี่พลจ๋า
โอเคครับถือว่าโอเค
พี่เถือหน่วยแล้วไหลเยลโล่ สี
เอ้ย
เอาละวะนลินว่าไงจับดีกว่าอย่าไปใช้มือเท้านี่โดนอีกไปอีกทีหนึ่งมาละวะนลินป้าเข้าไป สอกไปคนน้อย หน้าเท้า7พี่จงกลศีรษะไว้ สอกไป10ไล่12มาแต่ก็กติกาไทยเดินมันจริงก็แปร3นี่ทำให้คนเหวอได้วะ
ของกินเยอะ ของกินเต็มลานวัดเลย
แปร3แต้ม
ของจีนน้ำยา 50 บาท
ไม่ค่อยมีวัดไหนได้จัดแล้วมีกันนี่แหละครับ วัดม่วงวัดหนองแขมอย่างนี้ครับมาวัดมอนอย่างนี้มาเอาละครับแปรหมายเลข4สอกเข้าไป10บัตรยังไม่หมดเราจำหน่ายขายอยู่
ให้อาหารปลาสวายได้ ฮะ
นะครับ
รถไฟฟ้าอย่าไปเล่น
ว่าเพชรบุตรมาแล้วเดี๋ยวต่อไปทีมในไปรษณีย์เหรอไปรษณีย์ไทย
รถไฟฟ้าราคาสูง ราคาสูงแต่ว่า
สาธิตทนายความอ้าวสาธิตทนายความแล้วลินเต๋ใครวะเนี่ย
อนาคต ยัง จับไม่ได้
ปั๊บไป
เพราะว่ามันอาจจะไม่ดีแล้วมันก็จะดีก็ได้
เบอร์5 เบอร์ 5 10 คะแนน10 คะแนน
เอารถน้ำมันไปก่อน ได้
เอา ยกไปเถอะ
รถไฟฟ้าระบบมันซับซ้อนเยอะถ้า
เบอร์ 7 สีตาพี่เสือไม่เหลือแล้วก็แม่มันมาอย่างนี้แต่เถียงดังปุ๊กเนี่ยโอเคเลย
อะไรเสื่อมแบตเสื่อมก็ตกข่าวแล้วใช่ แล้วเมืองไทยอ่ะไอ้ที่มัน
เอา
สถานีชาร์จไฟฟ้ามันยังไม่แพร่หลายเท่ากับข้างนอก
วันนี้เลยจะถึงหลังบวก ข้างหลังเหรอ
มันโปรโมทก็จริงแต่ว่า
3 คะแนนหน้า
ยังไม่นั่น
3คะแนน3คะแนนโอ้โห ยังมีมาแหกตาอีกโอ้โห คนดูก็ดูเป็นนะ พี่เสือคนดูเนี่ยรุ่นแล้วรู้ไปเทภาคเลยนะ
แล้วตอนนี้
เทพพัฒนีนะบอกกันนะบัดนี้
ของใช้รถอะไรอยู่ ใช้รถอะไรอยู่
นักกีฬาจะโค้งให้ท่านเอาที่มาจ้าเอาเถอะครับหน้าท้าหมายเลข4 เอามา
เอา NV
บวชเล่น
รถอะไร
เอาละมา
อ๋อนิสสันใช้ดี
ศีรษะ 10เอาหัวหน้าหมู
นิสสันน่ะ
อย่างนี้เราเข้าแน่วะ
นิสสันแบรนด์มันเป็นรอง
ได้ไปลูกก็ตบาจะ
แต่ว่า
บัตรยังจำหน่ายขายอยู่นะครับตอนนี้เดินนะครับอยู่2ท่านเลยเสื้อสีม่วง
มันพัฒนารถอ่ะแจ๋ว ดีด้วย
สตาฟด้วยเมื่อกี้คุณไต่ซื้อกลับวันเดินมาเฉยเลยเอาไป
เครื่องก็แรง ดีกว่าโตต้าอีก
ศีรษะก็10ออกไป10แม่ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับแม่แต่ก็รุ่นนี้ด้วยครับหลัก6หลัก7มาเจอกระแสลมระบวง18นิ้วระดับปรมาจารย์เก่าเลยครับมา18นิ้วนี่ถือว่าเป็นการแข่งขันท้องสนามหลวง หาดูยากครับ
คะแนนตอนนี้นะครับ
18 นิ้วไม่พอเลยคนดูก็ทำแม่งดูผู้เพลอเทอเลยอ่ะเอ้ยพี่นก
157 ทีมเกตพลอย 157
ผู้เรียนแน่นเล่นโลอยู่แล้วสีตาดิวแลนเลยมาแล้วเต็มไหมเต็มด้วย
เวลาผ่านไปแล้ว 27 นาทีครับ ศีรษะหมายเลข 5ครับของอาจารย์คอยศีรษะเต็มครับ
นี่แหละคนทำห่วงชัยกันนี่แหละครับนั่งเปิดป้าย
อาจารย์คอยนะครับ
ก็ทำเองด้วยพอบอกว่าอะไรก็ทำด้วยครับ
อาจารย์คอยนี่ก็
แต่ก่อนนั้นเตะมะนาวตัดโอ้โหหากินวาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ซ้อมอยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจ เป็นกรรมการตัดสิน
ถอนตะปูตามบ้านช่างกิโลแล้ววะเอ้า
งานตะกร้อลอดห่วง ของวัดสารแดงด้วยนะครับอาจารย์คอย
มาครับ แม่นึกถึงต้อยไหมเอ้ยต้อยลงไปสักคนแล้วมึงถีบกระจายเลยมึง สีตามันเขี้ยวไหมต้อยมันเขี้ยวนะเห็นพูดแล้วมันเขี้ยวนะ ถีบพลักมาพลักไปเรื่อยเอาเถอะครับสีตาจะลันเหลือเวลาเราการขันอีก16นาที 14 นาทีนะครับนี่ผ่านมา26เราใช้เวลาแข่งขันอีก40นาทีเดี๋ยวต่อไปก็ทนายสาธิต ฮึบ โอ้โหมันจะไปสอนก็เราเก็บพระบงไปเถอะแม่จะมาสอนเขาอีกโธ่ สอนลงเองเลยแต่ต้อยเอ๋ยไปทีมมาว่า แต่ต้อยจะไปเจออีกทีมงานมิตรบ้านใหม่สองทีมงานเข้าละมึงเอาละครับ อย่างไรขึ้นหลักสองก่อนอีก4 ลูก อีก4 ลูก ขึ้นหลักสองก่อน เกตพลอยเกตพลอยสีตาก็ซิดนะครับตอนนี้บัตรเราจำหน่ายขายอยู่ครับมาตอนนี้ขายอยู่ไปละ 40 บาท
ตอนนี้ครับเกตพลอย
เป็นหม้อหุงข้าวนะครับโปรดทราบ
ทำคะแนนอยู่ที่ 167 เวลาผ่านไปแล้ว
เอาเลยครับ40 บาทร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เวลาผ่านไปแล้วครับ
เดี๋ยวตอนนี้ถ้วยจะมาแล้วนะครับ
ประมาณ 17นาทีเศษใกล้จะ
ถ้วยชนะเลิศในเพศกอของท่านผู้ว่าชัชชาติ
18นาทีแล้วนะครับ เฮ้ยขออภัยครับ
และจะเพศขอนะครับก็ของคุณอำนาจปานเผื่อท่านสก
27 นาทีครับ เข้านาทีที่28แล้วนะครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณ 12นาที
นะครับสมาชิกเขตบางแคนะครับ แชมป์
โดยประมาณนะครับ
ประเภทขอตอนนี้นรินจับมา มือใหม่ด้วยน้องใหม่ก็มีถ้วย ด้วย มากอกน้ำติดปะวะไม่รู้ว่ามีถ้วยปะวะ เนอมากอกน้ำเมื่อวานนี้ แม่เมื่อวานนี้เขาเชียร์ปุ้มหน้าดูตูวัดโอ้โห เอาละ ฮะ ไม่โถมึงไม่ต้องจะดูหรอกกูเห็นมึงถึงพูดมึงซื้อน้ำมาสักแก้วสองแก้วได้ห่าเมื่อวานทำแอคอะไรแหมเตะเข้าทำแอคมึงอ่ะ ไหลเข้าไป ยกมาใหม่เอาละ
ข้างบวงครับข้างบวงพี่เสืออีก12คะแนนโอ้ยเจ๋วเจ๋ว คะแนน179ครับพี่เสือนี่ซ้อมอยู่ที่ลานกีฬาผังขอหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ
เอาครับตอนนี้เกตพรก็ 12 นาทีเหลือ
งานนี้เขาฟิตซ้อมมาอย่างดีครับ
อ๋อข้างบวก
วัดหนองแขมพี่เสือก็เล่นได้ดีนะครับเข้าไป8ใบ
12 12 เอาครับ ตอนนี้ละ
ตอนนี้พี่เสือก็
สบายใจแล้วไม่มีใคร
ไหลเต็มไปแล้ว
ที่ว่างไม่มีครับ
1ท่า
เตะกันสบายใจเกตพลอยเอาบัตรจำหน่ายขายอยู่นะครับตอนนี้40 บาทหม้อหุงข้าวจ้ะ หม้อหุงข้าว
ศีรษะครับศีรษะ10คะแนน
หัว โอ้พี่จะลัง
ของคุณจรัญทองเกิด
เบอร์หนึ่งกุ๊กกิ๊กเบอร์หนึ่งนี่ดูดกัญชามาบอกว่าอย่าหัวเราะตลอดข้างหลังสถานีตำรวจนะจะลังอ้าว
พี่เสือ ของวงการตะกร้อลอดห่วงครับพี่เสือ ผมจะเล่าให้ฟัง วลีเด็ดของแกนะครับพี่เสือนี่
หัวหน้า แหมสงสารจังไว้ลมมันแรงเหลือเกินแล้วไม่มีแล้ววันนี้มาเกตพลอย เดี๋ยวหมูออกมาจากนู่นบอกว่าแต่แดงไว้เอ้ยลมมันมากันเพชรเกษมมาไกลเหลือเกินบัตรจำหน่ายขายอยู่ใบละ40 บาทนะจ๊ะ นี่10 คะแนนเอาแล้วเว้ยหัวหน้ากู2 ลูกแล้ว
ศีรษะของหัวหน้าหมู หมายเลข6
2 ลูกแล้วเอาให้เต็มหัวหน้าหมู
2ลูก2ใบแล้วครับหัวหน้าหมูเข้าไป2ศีรษะแล้ว
เอา ลายพี่เรื่องกลหมายเลข7
ไหล
12 คะแนน
ของพี่จงกลนะครับ
ครั้งที่สอง
อีก12คะแนน
ครั้งที่สอง
คะแนนตอนนี้ 200ขึ้นแล้วครับ
ข้างบวงโอ้ยังได้เว้ย
211โอ้ยคะแนนแจ๋วแจ๋ว
อุ้ยเจตนายสาธิตมาแล้วนะแต่ก็รูปหล่อมาแล้วครับบอกเขาเน้นที่เขาเน้นโอ้ยไหลก็เบอร์ 5เขาบอกเขาเน้นเครื่องแต่งกายและหน้าตา
ไหลครับไหลของอาจารย์คอยหมายเลข 5 12คะแนน
เขาบอกอย่างนั้นนะ
กรรมการตะกร้อวัดสารแดงครับหัวหน้าคอย
ใครให้จริงอ่ะ จริงป่ะ ถู ฮะตาสองเลยเตรียมตัวติดคุกเลย โดตาสองเนี่ยหาแดกไม่ได้เลยครับถ้าพระรามพอไหวเขาบอกเฮ้ยเอว่าพี่เน้นหน้าตาคือแต่งกาย เขา ถ้า20 ปีที่แล้วก็เน้นฝีมือเดี๋ยวนี้แก่แล้วเน้นหน้าตาและเครื่องแต่งกาย
โอ้โห ศอกของนลินแหม่ตรงไปเลยเราไปกระทบขอบบน
ไอ้ห่าบอดทันทีเลยวะ
แหม
พระรามไป
เสียดายเสียดายเสียดาย เอาครับอาจารย์คอย
เอาเลยต่อไปเหลือเวลา10 นาทีเอาละ2 2 3ว่า
ลูกตั้งนี่แหละเล็งดีๆตีไหลโชะ
วันนี้ละวันนี้หัวหน้าหมูเล่นไป2หัวแล้วเอาละ
แม่หัวหน้าหมูเข้าบ่วงกลาง 2ทีแล้ว
สบายสบาย มาพี่เสือ
223 ครับ
เห็นโชว์หลังบงอยากจะดูเหลือเกินว่ายังเก๋าเหมือนเดิมหรือเปล่ายังคงยังมีเขี้ยวอยู่หรือเปล่า
เวลาผ่านไปแล้ว 30 นาที
แล้วเบอร์7เนี่ยสิงห์ไขว้เข่ายังบางยี่เรือเลยนะเนี่ยมองตรงข้างมะนาวตัดโน่นมะนาวตัดเหมือนกันนะโน่นบางยี่เรือมันนบถีอีเจ็บตอนนี้ตัดไม่ไหวแล้วตอนนี้น้ำตามันเข้าขาเลยฮะ ศีรษะก็ซิบ ไหลไปครับ ศีรษะไปหัวหน้าหมู ยกเอาละ เอาเลย มาเบอร์7บอกมันเขี้ยวเห็นลูกโด่งๆมันอยากจะขยับไข้เข่าทันทีครับแม่ เมื่อก่อนนะ20 ปีสนามหลวงเนี่ยทำไมเข้าไม่ใช่ชื่อหมวดจงกลแน่ศีรษะแรงเบอร์1 เต็มไหมจ๊ะ
ศีรษะพี่เสือ10 คะแนนหัวเต็มแล้วโอ้ยสูสีสูสี
เต็มจ้าเต็มจ้า อ้าวบัตรตอนนี้หมดแล้ว1ท่านนะครับเป็นหม้อหุงข้าวเอาละครับหม้อหุงข้าว
หัวเต็มไหล่เต็มข้างบ่วง 1 ใบ แปร1 ลูก
ใบละ 40 บาท
8ใบแล้วครับพี่เสือ
เดี๋ยวพัดลมมาแล้วโอ้โหมี 18นิ้ว 16 นิ้วด้วยเอาละครับหน้าผาวรรณลินจ๋า9 รอบเดี๋ยวทีมงานต่อไป
วันนี้พี่เสือ8 ลูกแล้วครับ เอาละครับ นี่แหละครับผลแห่งการซ้อมนะครับ
ก็เป็นทีมงานของใครไปรษณีย์ไทยเหรอ
นักกีฬานะครับ อายุเท่าไหร่ก็
ไปรษณีย์ไทยแล้วก็ตามด้วยธนาแต่ทิศโอ้เป็นสมุดสุดท้ายเหรอวะเนี่ย
ไม่ต้องกังวลนะครับขอให้ ท่านฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะครับ
โอ้โหเป็นสมุดสุดท้ายเขาอิ่มเขาหลามพอดี
ผลงานในการแข่งขันก็ย่อมออกมาเป็นที่น่าพอใจ
สีลายไปก่อนมาแต่หลังจ๋ามาเลยเว้ย8
แน่ๆอยู่แล้วครับ
นาทีเสร็จ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 8 นาที
แม่ขอคนละลูก หัวหน้าโบคนละลูกเอา300ก่อนอะไรวะนั่นลินจะจับไม่ยอยอ่ะ
ลมมันมาลมมันมา
สงสัยไม่ได้นอนแน่ไว้ผ้าก้อนไหนวะเนี่ยเอาเลยเอาเลย ยกไปยกไปนะลิน แม่ขามาเดินจุบยากจุบยากวะ เอามา เอาโดนไป น่ะนี่เมื่อ20 ปีนี่มีชื่อชั้นกันทุกคนนะครับเนี่ย ศอกไม่ยอมเข้า ไม่ยอมลง มาเบอร์7พอลามาก่อนเลยเอาแล้ว เดี๋ยวได้รู้กันนะครับแม่เอายกไป ศอกมาคุณน้อย เอาละเบอร์1ว่าลงไป ไหลไม่ยอมเข้า ท่านผู้ชมอย่าไปคิดอะไรนะไอ้ทำไมตะกร้อมากันนี่รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเด็กแล้ว มาแล้วนะครับตอนนี้ถ้วยรางวัลก็4 ใบนะครับ ประเภทกอนี่นะครับก็เป็นของท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับถ้วยชนะเลิศนะครับ แต่รางวัลรองชนะเลิศของท่านอำนาจปานเผือกสกเขตบางแค นะครับแล้วก็ถ้วยของท่าน ลักคาเฟ่นะครับวัดม่วงร้านคลินิกมอเตอร์ไซค์นะครับ บายบุญโฮมมานี่สนับสนุนถ้วยมานะครับแต่ที่แน่ๆท่านสนับสนุนคือซื้อบัตรให้อย่างเดียว นะครับ แต่ที่หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับอันนี้บนสงเปลี่ยนลูกเลย มี <coughs> ลูกเปลี่ยนหรือเปล่า อ้าวมีมาลูกเดียวว่าหัวหน้าหมูมาลูกเดียววะ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่ก็7-8 วันนี่บอกตรงๆนะหัวหน้าเราบอกเชิญเนี่ยหัวหน้าเราบอกหมายเชิญยากจริงๆว่า มันมีข้อบังคับอยู่หลายส่วนนะครับเราจะลืมเราไปลงมติกันแล้วคุยกันวันที่6 พฤษภานะครับถึงจะไม่ทำตามที่บอกแต่ขอให้มีกฎกติกากันไว้ในวันที่6 พฤษภาเราทีมงานเด็กวัดเด็กบ้านไม่เกี่ยวกับสมาคม
ตอนนี้นะครับเวลาการแข่งขันผ่านไปแล้ว 35 นาทีนะครับ
นะครับ ไปออกความคิดเห็นกันจะเดินกันทางไหน
ทีมเกตพลอยทำคะแนนอยู่ที่ 2-3-3
นะครับวันที่6 พฤษภาวัดกระโจมทอง เลี้ยงพระเพล
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 5นาทีนะครับ
พูดคุยกันนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็ไปจบพระรามไปใจเย็น ขวาขวา แม่รุ่นนี้ละ70แล้วเสียเที่ยว ถ้าหมุนรอบนึงมันจะมึนๆหน่อย มึนเนี่ย ของเรายังมึนเลยครับนี่เดี๋ยวพักหนึ่งไม่เกินทุ่มก็กินยาแล้ว ฮึบเอาหัวหน้าเหลือเวลา6 นาทีเอา6 นาที คนละลูก คนละลูก6 นาทีก็คนละลูก ลูกอะไรก็ได้300ไปก่อน นะครับ เดี๋ยวมาดูไปรษณีย์ไทยแม่เพชรสมุทรเขาว่าแจ๋วหน้าดูเลยเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะโอ้ยเอ้ย เฮ้ย ไอ้งานแม่จะเข้าไปต้องคาทั้งหน่อยก็ยังดี เอาใหม่ไม่เป็นไร พลาใบว่าสักปี10 ปีที่แล้วลุงเตะไปตำรวจฝั่งนู้นแน่เอาคุณน้อยมา เอาเด้อจ้า เอาบัตรยังไม่หมดนะครับตอนนี้คุณหมึกขายอยู่ใบละ40 บาทร่วมด้วยช่วยกันครับเป็นหม้อหุงข้าว นะครับตอนนี้เก้าอี้เรามีหยิบไปเลยนะครับหยิบไปดูตอนนี้ยังไม่เสียตังค์เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งปัก ผมขอจอกนิด แหมคู่นี้เหนียวแน่นไว้หัวหน้าเกตพงเกตพลอยไว้ เอาละ หยุดไม่เอาแล้วแม่งโง่เนี่ยหยุดอ่ะ คุยที่ผายที่วัดสารแดงเนี่ย ใช่วันนี้หัวหน้ายุทธนะพอเวลาอยู่นี่ไอ้ยุทธ ไอ้หัวล้านไอ้ห่ามึงอ่ะ <laughs> ไอ้ห่าแม่งด่าทิพผายเลยพอกันนู้นเนี่ยไอ้ห่าไม่เมาไม่โทรอะไรไปไอ้พวกนี้เดี๋ยวกูเมาทีจะโทรแม่งแล้วว่าไอ้โดเอาดิ มา ปิดเครื่องแล้ว <laughs> มึงรำคาญไหมล่ะ ไอ้ห่ากูคิดจะหนอกเอา4 นาที4 นาที
เหลือเวลาการแข่งขันครับ
นึก หมันเหมือนกันเนี่ย
อีก 4 นาทีครับทีมเกตพลอย
ไหลเข้าไป เอาใกล้หมดยังคุณเบิกหมดยังครับหมดแล้วคุณเบิกหมดแล้วครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำคะแนนได้ 2-3-3 คะแนนนะครับ
ใครวะ อ๋อถามแล้วตกอ๋อตกใจ
รอบแรกก็หมดแล้วนะครับก็
ไม่รู้ ครับผม
จะทำการจับนะครับว่าเลขอะไรนะครับ จับหน่อยแล้ว
อ๋อ
2-3 2-3-3ครับทีมเกตพลอย
เอาละ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก
มาใครก็ได้คนหนึ่งมาจับหมุนใครก็ได้
3 นาทีเศษนะครับ
ใครก็กรรมการหมุนเลยหนึ่ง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 ลูกหนึ่งลูก เอาแล้วต้อยมียูทูบเบอร์มาอีกแล้ว ว่า ลายดีจริง ทีมอะไรเนี่ย
เลขที่ออก
อ๋อได้
25นะครับ 25รอบแรกนะครับ
เราแรกเอา25มีไหมจ๊ะ เอาละครับหม้อหุงข้าวหมายเลข25นะครับรอบแรกในหม้อหุงข้าว นะครับในรอบสองออะไรบอกเลยครับทีมงานตลาดนัดบ้านม่วงนะครับหัวหน้ากบ แล้วก็ทีมงานเสื้อม่วงของเรานี่นะครับมานะจ๊ะ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก2 นาทีนะครับทีมเกตพลอย
เดี๋ยวจะออกให้ 3 นาที 2 3 3 ไปเลย
ทำคะแนน อยู่ที่ 2-3-3
บัตรการกุศลครับรอบแรก
2 นาทีเศษนะครับ
25ครับ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วเกตพลอย
หมายเลข 25 ครับของผู้ใด
เอ้ยหลังบ่วง
ที่ซื้อบัตรไว้นะครับดูสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ซื้อกับ
พี่เสือ แหม ไปเกาะขอบล่างหลุดมาซะได้
กรรมการที่ใส่ชุดม่วงไปก็ไปละ40 บาทอย่าลืมอย่าเผลอนะครับ แต่เราก็ไม่ทิ้งนะครับจะจดไว้นะครับมาทิดทวงถามได้ ตอนนี้เหลือเวลา2 นาทีเศษ เกตพลอย เอาละระวังพี่เสือหลังวงเลยดิเรามีชื่อชั้นในอย่างนะ ให้มันดูมาออกโอ้โหเสือเบอร์แค่นี้เลยอ่ะเบอร์ก่อนแล้วเตะเลยทะเดียงเลย เอาหน่อยเดี๋ยวมีเรื่องเล่าให้ฟัง เดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะพี่เสือนะ ฮึบปึ๊กไป แหมใบนลินจ๋า ปึ๊ก เอา
อะไร12 คะแนนของพี่จงกล
มาอยากดูจังไว้เบอร์หนึ่งหลังวงมือ
เอ้ยกระทบตะข่ายแต่ยังไม่เข้าอ้าวข้างวงมือ
มาไม่เห็นนานแล้ว ฮะ 500เลยเหรอ
เอาครับอาจารย์คอย
เอาละพี่เสือ
เอาลูกขึ้นนี่แหละ
มีเจ้าภาพให้แล้ว
เอา
500โอ้โหมึงงานนี้กลับบ้านไม่ได้แน่เลยพี่
ตีไหลเอาให้เข้า
บัตรการกุศลรอบที่2นะครับพัดลมนะครับ50
โต้
บาทนะครับ
เอา 50 บาทพัดลมรอบสอง
ฮาตาลินะครับนะตอนนี้มาแล้วนะครับท่านที่อยาก
2-3-3ครับ นิ่งอยู่ 3 นาทีเศษแล้ว
จะซื้อบัตรการกุศลนะครับอยากจะได้พัดลมอากาศมันร้อนวันนี้มาแล้วนะครับนะ50 บาท
ตามใจอ๋อ
ไล่รอบแล้วครับ
ฮาตาลิด้วยตามใจเขาหน่อยฮะ
พอดีอ๋อโถไออาร์ตนี่เองโถหรือว่าใครวิ่งผ่านกูตกใจนึกสาวๆไหว้เขา
นาทีเศษนิดๆ
อ๋อไปรษณีย์ไทยโอ้โหตี มาลายเดินไปรษณีย์ไทยแชมป์ในขนมต้ม นายขนมต้ม แต่ไงน่ไอเดี๋ยวต่อไปนี้ใครเป็นยูทูบเบอร์ต้องทำบุญวัน1 นาทีเดี๋ยวต้องซื้อบัตรสักรอบไหม
เหลือเวลาการแข่งขันอีก1 นาทีนะครับ
เดี๋ยวต้อยอย่าลืมเดี๋ยวตั้งกลุ่มใหม่เอาใจเย็นใจเย็น
สำหรับทีมเกตพลอยคะแนนอยู่ที่ 2-3-3 ทีมต่อไปก็เป็นหน้าที่ของไปรษณีย์ไทยนะครับ
เราต้องการจะขยายสืบสานตำนานตะกร้อไทย นะครับ อาจจะเป็นนะครับ
ไปรษณีย์ไทย
ตำนานลอดห่วงไทย นะต้อยเดี๋ยวดู นะครับ ฟังเสียงนกหวีดจากคุณหนุ่มหนองแขม เอาละ เช็ดหน่อยนะไม่เป็นไร เช็ดหน่อย ศีรษะเต็มไหม ศีรษะเต็มหัวหน้า เอาละครับ แหมหัวหน้าหมูพี่ยังคนสัก2-3 วันไม่มีลมไม่หามามีลมคณะแรก นรินทร์เลยนรินทร์สองแต่เนี่ย
หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับทีมเกตพลอยทำคะแนนได้ 2-4-3 คะแนนนะครับ
โอ้โหสุดยอดดีเว้ย มาแล้วเว้ยปัตตานีไทยพอดีพอดี
ก็กราบขอบพระคุณแฟนๆแล้วก็ลอดห่วง
โอ้โหนี่ช้างไปทุกที่เลย
FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม
ปัตตานีไทยหัวหน้าผมมาเปล่า
กันในช่องน้องหมูเปียว FC ตะกร้อลอดห่วงนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ไม่มานะ ถ้ามาก็เหม็นโคตรหมอง เอาครับรับคาพานะ